สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JASMINniiIZ นะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากทุกคนก็มาอัปเดตนิดนึงก็คือจัดมีลูกแล้วนะคะ ก็มีสองคนเนาะคนโตก็สองขวบแล้ว คนเล็กก็เพิ่งคลอดนะคะ เดี๋ยวจะจะได้กลับมาเล่นเกมให้ทุกคนดูแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะจะมาสุ่มของก่อนแล้วก็เล่นนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เล่นนานมากอะอย่าคาดหวังกับฝีมือจัดนะ อย่าเอาไปเทียบกับเมื่อก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบไม่ได้เล่นเกมนานมาก ปกติก็มาแค่สุ่มของหรือไม่ก็สร้างห้องให้เฉยๆถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาทุกคนเราไปสุ่มของกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะจะมาสุ่มของในเกม Free Fire นะคะจะมีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า เพชรเราจะให้ทุกคนช่วยกันเลือกว่าจัดจะสุ่มอะไรก่อนดีระหว่างชุดจรชนผู้มั่งมีกับปืนอัพเวล เพราะว่าจะคิดว่าสองอย่างนี้แหละที่จะทำให้จัดหมดเยอะที่สุด เอ๊ะ เราโหวตดีกว่า กดยิ้มนะคะ ปืนกดหน้าร้องไห้ ของจัดอะมันยังเป็น Prime เจ็ดอยู่ มันโดนลดขั้นไว้ก่อนหน้านี้มัน Prime แปด คือจัดเพิ่งรู้ว่ามันอะลดขั้นด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ จะเติมเพชรเข้าไปละ พร้อมกับโบนัสที่ได้ เติมมาได้ประมาณ สามพันหกร้อย เพชร ตอนนี้ ตอนนี้จะมี สองหมื่นสองพัน เพชร จะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ ชุดจารชนผู้มั่งมี อันนี้คือชุดที่ได้รับการโหวตเยอะที่สุดเนาะว่าให้สุ่มชุดนี้ก่อนเลยในบรรดาสี่ตู้ที่เพิ่งเข้ามา สมมติว่าเราดวงไม่ดีแบบ ไม่ดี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 เลยเนี่ย จะจะต้องแลกชุดโดยการใช้โทเค็นสามร้อยเก้าสิบเก้า โทเค็น แล้วก็ถ้าเกิดจะเอากล่องสิ้นใจด้วยก็อีก สี่สิบเก้า ชิบะด้วยก็อีก อู้ชิบะน่ารัก อีก สี่สิบเก้า ร้านนี้ป้ายน่าจะได้ฟรีอยู่ละ อันนี้ก็น่าได้ฟรีอยู่ละ สิ่งที่น่าจะต้องลุ้นกดก็คิดว่าน่าจะเป็นชุด เราไม่น่าจะกดชุดได้ฟรีอยู่แล้วนะคะ สุ่มหนึ่งครั้งได้ฟรี อะ สุ่มหนึ่งครั้งไปก่อน อืม เรียบร้อยได้หนึ่งโทเค็นนะคะ มาดูกันว่าจัดจะกดไปทั้งหมดกี่ครั้งได้ชุดนะคะ กับได้โทเค็น ขอบคุณของขวัญค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะ ดวงดีก็จะได้ร้อยโทเค็นนะทุกคน มาละ รอบแรก รอบที่สอง เกลือแกอย่าเพิ่งแช่งฉันสิ รอบที่สาม ไม่มาหรือว่ารอบที่สี่โอ้ยรอบที่สี่ได้นี้ รอบที่สี่ได้นี้ รอบที่ห้า ไม่ได้ว่ะ ร้อย ร้อยโทเค็นก็ยังไม่มา อันนี้รอบที่หกนะ กดหกครั้งได้กล่องสิ้นใจมาสองอัน อืม อื้อหือกล่องสิ้นใจสามอัน คนกดจะสิ้นใจก่อนแล้วตอนนี้พี่ว่า <laughs> ใจจะขาดไม่ใช่อะไรหรอกมันออกมาสามรอบจะกดไปเจ็ดรอบเอา รอบที่แปด รอบที่เก้า ชิบะยังไม่มาเลยอะรอบที่สิบโอ้ เฮ้ย เอาดีกูได้ฮะทุกคนฮะ จริงเหรอ กดสิบครั้งได้ love เลยค่ะ I love Free Fire love Free Fire love Free Fire ที่สุด ธรรมดานะคะ ก็ลองกดดูน่าจะออกง่ายเหมือนจัดนั่นแหละ ตู้นี้ออกง่ายมาก อุ้ยพันสี่เอง ฝากแชร์คลิปนี้นะคะ ไปให้คนที่เรารักดูนะคะว่าตู้นี้มาดวงดีจริงๆ และขอก่อนโทเค็นเหลือ ไม่คิดว่าจะแบบขนาดนี้อะ ตกใจส้มด้วยโทเค็นเหลืออะทำไงดีอะ โอ้ยทุกคนค่ะวันนี้ดวงเริ่มมาดวงเริ่มมี <laughs> ปืน พี เก้าสิบ อัพเวลอัพเวลวันก่อนจะเพิ่งถามทุกคนเนาะทุกคนบอกว่าปืนนี้ยังไม่มาตอนนี้มันมาแล้วนะแล้วก็ได้สิทธิ์การเข้าถึงล่วงหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวจะเอาของที่ควรจะเอาออกที่สุดในตู้นี้นะคะเอาออกไปเลยเพราะว่าโทเค็นสีฟ้าเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกได้นะเอาสองอันนี้ออกนะคะเพื่อความประหยัดสุดๆตู้นี้เหมา ตู้นี้ถ้ากดหมดตู้หมดเท่าไหร่พันเก้าเหมือนเดิมปะพันห้าเอาหินปืนออกมันจะไม่เกลือโอ้โหไม่ทันแล้ว โอเค สุ่มเก้าเพชร มันลอยอะ ลอยเฉย ไม่น่าจะมีใครเก้าเพชรมั้ง เฮ้ย วันนี้มันวันอะไรอะแก คนลุกสู้ วันนี้นะคะอย่าเรียกพี่จัดค่ะ เรียกคุณจัดนะคะเพราะดวงดีมากเห็นแล้วอยากสุ่มมาดิเห็นแล้วอยากสุ่ม <laughs> แกจะไปดวงดีเหมือนพี่ได้ยังไง อันนี้ไปที่หน้าอัปเกรดก่อนจัดมีโทเค็นอัปเกรดอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่โทเค็นถ้าเกิดอัพไปจนถึงเลเวลเจ็ดเนี่ยมันจะใช้อยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โทเค็นนะคะอันเนี้ยจัดเคยทำข้อมูลไว้เนาะถ้าเกิดมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าโทเค็นอันนี้ต้องไปกดที่ไหนวะ อ่ะเดี๋ยวจะเลื่อนขั้นก่อน เลื่อนขั้นไปเลเวลสองใช้สามสิบโทเค็นนะคะทุกคนแล้วก็เลเวลสามใช้หกสิบโทเค็นอ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวอัพก่อนนะเลเวลสี่ไม่พอแฮะเลเวลสี่ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบน้องบอกว่าให้ไปที่กล่องปืนไปสุ่มในตู้คุ้มกว่าพี่อันนี้หรอทำไมมันถึงคุ้มกว่าจากชาวแชทแนะนำว่าสุ่มจากตู้คลังแสงอันเนี้ยคุ้มกว่าโอเคได้เราต้องการ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ โทเค็นจัสจะหมดเท่าไหร่ให้เดาให้เดาจะจะหมดเท่าไหร่ทุกคนว่าจะจะกดรัวๆเลยนะ เพราะว่าเราจะเอาแค่โทเค็นแกมันจะมันได้น้อยมากเลยนะมันคุ้มจริงหรอพี่ยังไม่เห็นความคุ้มเลยนะแกไม่ใช่ว่าให้ฉันมาผ่านเพชรเล่นนะ แกมันคุ้มจริงๆหรอกดตั้งนานพี่เพิ่งได้แค่ไม่กี่อันเลยอะมึงหลอกกูปะเนี่ยอะไรอะคนดูหลอกหรอ โอ้ และรวมหัวกันหลอกนี่นะแล้วกดไปสองสามที ดีนะเบรกทันหกร้อยเพชรไปเลยเมื่อกี้ อย่าหลอกกันสิสะใจจังทำไมมันมันเป็นอะไรฮะเห็นพี่ดวงดีหน่อยไม่ได้ไง โอ้สี่พันเพชรเราจะกดเก้าสิบเก้ากล่องมาได้ลดหกร้อยเหลือ สี่พัน กว่าโอ้โหเก้าสิบเก้ากล่องได้แค่ห้าร้อยสิบเก้าโทเค็น หน่อยโอ้โหแปดพันทุกคน น่าจะพอ อัพต่อนะคะอัพเลเวลสี่จะใช้อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นนะ อัพเลเวลห้าใช้สองร้อยสี่สิบโทเค็นยังไม่ได้ดูเลยนะว่าของได้อะไรบ้างอู้ได้ท่าว่ะเอฟเฟกต์สังหารอู้ค่าคนรวยตายแล้ว เลเวลหกนะคะใช้สี่ร้อยเลเวลเจ็ดโทเค็นเราขาดนิดนึงทุกคน จะได้กดต่ออีกนิดนึง จะได้ไม่โดนหลอกอีกแค้นกูแค้น สองร้อยยี่สิบสองโอ้ยเก่งมากฉลาดสุดๆเลยไปเอาเพชรฟรีตรงไหนอะคะเดี๋ยวค่อยไปเอาได้ไหมโอ้โหขาดสี่โทเค็นซื้อเหอะทุกคน สี่สิบเพชรเองอะ ซื้อเหอะ ชีวิตจะได้ดีขึ้น เนาะ อ่ะถ้าเกิดอัพเลเวลเจ็ดนะคะใช้หกร้อยโทเค็นนะคะแล้วก็จะได้ท่ามาด้วยเนาะเดี๋ยวจะสรุปให้ก่อนนะคะว่าถ้าเกิดเราอัพ พี เก้าสิบ ถึงเลเวลเจ็ดนะเราจะได้อะไรบ้างตอนเรากดสุ่มปืนได้นะคะมันก็จะได้เป็นพวกโมเดลแล้วก็สถานะปืนก็คือจะ damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งแต่ว่าลดความเร็ว reload สองนะลดเยอะมากแต่ถ้าเกิดเราอัพเป็นเลเวลสองเนี่ยมันจะขึ้นแถบชื่อสังหารเวลาเราสังหารได้ขึ้นแบบนี้นะคะถ้าเกิดอัพเป็นเลเวลสามจะได้แค่โมเดลปืนใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะถ้าเป็นเลเวลสี่เอฟเฟกต์ตอนยิงนะมันจะขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็อัปเกรดสถานะนะคะจาก damage หนึ่งเป็น damage สองเนาะก็คือแรงขึ้นนั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเลเวลห้าจะได้เอฟเฟกต์ตอนสังหารนะคะก็ถ้าใครใช้ skin นี้รบกวนสังหารเยอะๆนะคะจะได้คุ้มๆหน่อยเอฟเฟกต์การยิงนะคะกระสุนปืนที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้แต่จัดไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราปรับราบรื่นเนี่ยเราจะเห็นเอฟเฟกต์ปืนไหมนะคะใครที่ปรับราบรื่นแล้วมี skin ปืนนี้ก็ช่วยรบกวนรีวิวด้วยนะคะเพราะว่าไม่เคยปรับราบรื่นมาก่อนเลย แล้วก็เลเวลหกได้โมเดลปืนใหม่ใหญ่กว่าเดิมไปอีกเลเวลเจ็ดได้โมเดลใหม่ใหญ่สุดๆใหญ่กว่าเดิมเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการปรับราบรื่นเถอะ แล้วก็นี้ได้ท่านะคะเอาไว้ X ได้นะคะ X ได้นะนะสำหรับ skin ปืน พี เก้าสิบ อันนี้จัดหมดน้อยมากค่ะเพราะว่าตู้แปดทีอ่ะจัดกดแค่สองทีโทเค็นเนี่ยจัดหมดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถ้าไม่ติดว่าโดนหลอกไปหกร้อยเพชรนะน่าจะหมดประมาณ เก้าพัน กว่าเพชรเท่านั้นต่อไปทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มเสื้อบอลต่อเสื้อบอลที่รอคอยลอยคอนะอันนี้ในกรณีที่เรากดไม่ได้นะคะมันจะต้องใช้ทั้งหมดสองร้อยสามสิบเก้าโทเค็นหมดเท่าไหร่ไม่รู้แฮะสุ่มหนึ่งครั้งฟรีสุ่มก่อนเลย หมด สองพัน เนาะหมดสามร้อยพี่ใช่หรอ จะดวงดีไปมากกดสามร้อยมาดูกันว่าจะจะกดไปกี่ทีแล้วกันเนาะครั้งที่หนึ่งค่ะ ครั้งที่หนึ่งมาแล้วค่ะ ครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สอง ไม่น่าจะได้อะ ครั้งที่สามมันต้องสีม่วงปะ ใช่ไหมถ้าสีม่วงมาคือได้ ครั้งที่สี่ น่าจะกดหลายครั้งอยู่นะ อะไรเนี่ยได้แต่ชุดอะไรครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ดค่ะ ครั้งที่แปดค่ะ ครั้งที่เก้าค่ะ สิบ โอ้โหขาวขนาดนี้กดเถอะ ครั้งที่สิบเอ็ดค่ะ โอ้ขาวขนาดนี้ ครั้งที่สิบสอง คืออะไร ครั้งที่สิบสามค่ะ หนูว่าพี่ใช้ดวงหมดแล้วก็ไม่แน่นะตัวเอง ครั้งที่สิบสี่ <laughs> เริ่มเห็นแววอะ ไปสิบห้า นี่เราดูช่องเดียวกันจริงปะเนี่ย สิบห้าก็ยังขาวอยู่ ครั้งที่สิบหกค่ะ ครั้งที่สิบเจ็ดค่ะ น้ำมูกก็ไหลไม่หยุดเลย สามสิบสี่โทเค็น ครั้งที่สิบแปดโอ้ยใกล้แล้วทุกคนยี่สิบโทเค็นครั้งที่สิบเก้าอุ้ย ครั้งที่ยี่สิบ เรียบร้อยสองร้อยสามสิบเก้าโทเค็นถ้วนกดไปยี่สิบทีหมดไปพันสอง ฉะนั้นแล้วตู้นี้ใครจะจะสุ่มนะคะเติมสักห้าร้อยก็ได้ละชุดนี้คิดว่าถ้าเกิดแบบไม่ได้ดวงกูดกุดขนาดนั้นนะ สองพันผมนี่อายเลยว้า หมด สองพัน เพชรเหรอจ๊ะเสียใจด้วยที่กดเยอะกว่าชาวบ้านเขาไปหน่อยนึงสุ่มต่อละกันเนาะเหลือสกายวิงอีกอันนึงนะคะตู้นี้นะคะเป็นตู้สกายวิงนะคะที่สามารถนั่งได้ทั้งหมดสี่คนนะคะเจ้าของสกายวิงนั่งตรงไหนเอ่ยมีใครแบบพอจะบอกได้ไหมเจ้าของนั่งท้ายรถรอบนี้จะจะให้ทุกคนช่วยเลือกค่ะมุมขวากับมุมซ้ายเหรอมุมก็มุมมาเออเอาเนี้ยแหละมุมขวากับมุมซ้ายแหละลองดูจะจะลองเชื่อทุกคนดูถึงแม้ว่าวันนี้ผู้ชมในช่องเราจะหลอกเราไปแล้วครั้งหนึ่งก็เถอะ จัดจะยอมเชื่ออีกสักครั้ง มุมขวากับมุมซ้าย จัดไปมาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณจัสมินที่ดวงดีเนี่ยจะดวงดีอีกหรือเปล่า เอ๊ะเลย รอบแรกไม่เป็นไรค่ะรอบต่อไปยังได้อยู่นะคะ โอ้มีความใกล้เคียงว่าจะได้ โอ้เริ่มใกล้แล้วค่ะใกล้เข้ามาละ อุ้ย ได้ละ ได้เคียวละต่อไปเป้าหมายคือสกายวิ่ง ว้าว ทุกคนคะคิดว่ารอบนี้จะออกไหมคะสามร้อยสี่สิบเก้าเพชรคิดว่าจะได้ไหนอ๋อหนึ่งสองสามรอบนี้คิดว่าจะได้ไหนพี่ว่ารอบนี้น่าจะได้โทเค็นอันนี้ว่ะ ไม่เหมานะคะสมควรมากค่ะที่จะต้องเรียกว่าคุณจัสมินนะคะวันนี้ไม่เหมาอะไรสักอย่างเลยค่ะตู้นี้แค่เกือบเหมาเว้ยแต่ก็ยังทำให้เราประหยัดไปได้ตั้งหลายเพชรเหมาหมดกี่เพชรคะเหมาสี่ตู้นี้รวมอัพปืนหมด หมื่นสามพัน ค่ะนี่แหละครับลูกรัก จี เอ็ม แหมรักกันแค่วันนี้แหละวันทุกคนว่าจัดลืมอะไรอย่างหนึ่งปะจัดลืมกดบูย่าเธอ รอบนี้ชื่อว่าปาร์ตี้แก๊งทีวีค่ะ หกร้อยสามสิบเพชร พี่เล่นตัวผู้หญิงบ้างดีได้ ปลดล็อกแล้วยี่สิบแปดครั้งนะคะ กดข้ามแบบรับทั้งหมดก่อนละกัน เลเวลหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเรากดซื้อพรีเมียมเนี่ย มันก็จะได้ชุดผู้หญิงนะคะ หน้าโทรทัศน์อย่างนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นแหละกล่องสิ้นใจนะคะ skin รถกบตอนเวลยี่สิบ อันนี้ก็เป็นกล่องสิ้นใจแบบทีวีพังนะคะ ตอนเวลสามสิบเนาะ พอเวลสี่สิบเนี่ยก็จะได้ skin ระเบิดนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้หน้าโทรทัศน์นะคะ skin เอ เอ็น ถาวรนะคะ หน้ากากทีวี reload สอง บวกระยะหนึ่งแต่ว่าลดความเร็วเคลื่อนที่เนาะ อันนี้จะยังกดไม่เสร็จนะ ตอนเลเวลหกสิบเนี่ยจะได้ skin มีดบิน ถูกไหม แล้วก็ตอนเวลเจ็ดสิบเนี่ย ถ้าสายฟรีได้หน้ากากนะคะ ส่วนอันนี้เราก็จะได้เป็นกระเป๋าเนาะสำหรับพรีเมียม แล้วก็สายฟรีเลเวลแปดสิบได้ skyboard เอ้ยเลเวลเก้าสิบก็จะได้ไอวอลไลน์ทีวีเลเวลหนึ่งร้อยได้ชุดผู้ชาย กดเลย แล้วก็รับทั้งหมดนะคะ แค่นี้ โอ้ย แก๊งนักบอลเว้ย แอคแป๊บ แอค แอค
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
Can you speak English? Yes.
ตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
สุ่มจรชนหมด สองพัน กว่ายังไม่ได้เลย กดสิบทีจ้ะ เออพาพาพี่มาลงอะไรเนี่ย
ได้ปืนแล้ว
ปืนใหม่พอดีเลย มา มึงใคร วะมีใครวะ แดนพี่มาแล้วน้อง มีไหน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
หาไม่เจอ ทุกคนค่ะ เมาส์ไวมากเลยอุ้ยใครเนี่ย อ้าวนับหนึ่งไอวอลตั้งเลย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยข้างบน อุ้ยอุ้ย เสียง เสียงเท้ามันหล่อนมาก อ้าว
พบศัตรู
อ้าว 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 มันชุบได้ว่ะ
วางประตู
ยูชิเข้าดิ เออ เอ้ย มันมีเพื่อนมันลงฟาร์มนะ ฟาร์มโทเปีย อ้าว ชุบ ชุบยูชิ มีตังค์ปะ
มีพี่มีมี ที่อยู่บนโลโบก็มีพี่
อ๋อ โรโบเห็นละ เจาะอยู่ เจาะอยู่ โอ้ย reload อยู่ reload อยู่ เฮ้ย
เฮ้ยบนบ้านบนบ้าน
โรโบยังอยู่นะ โอ้ยน่าตู้ตู้
ศัตรูแล้ว
เจาะอยู่ เจาะอยู่ เจาะอีก เจาะเรื่อยๆ โอ้ย น้ำมูกก็ไหลไม่หยุดเลยทุกคนคะ ว้าย บน บนนี่ บนนี่ทุกคน skill อะไรมั้ยกูโดดลงมา
ขอของหน่อย
ไปที่คลังแสง
ว้าย เพื่อนมัน เพื่อนมัน อุ้ย กูจะตาย กูจะตาย ว้าว กูหลบก่อน หลบแบบดิจิตอลพันยา ทุกคน โอ้น้อง ช่วยพี่ด้วย เฮล เฮล กูจะตาย
ไปไหนพี่
อยู่บนหลังคาตัวนึงน้อง มันยังไม่ตาย เพื่อนมันอยู่ตรงเค้กอะ แถวแถวเค้ก โอ้ ไอเหลืองๆนั่นอะ
เอ้ยใช่พี่อยู่บนบ้านพี่ใช่ใช่ใช่
เหลืองๆน่ะ น็อกน็อกน็อกสองชั้นน็อก ชั้นสองต่างหาก
ของหน่อย
เพื่อนมาลงดาดฟ้าว่ะ โอเรอ่องเหรอโอเรอ่องเหรอโอเรอ่องเหรอเราอะ เออไอแดนไปโดนอะไรวะ โอ้โหโอเรอ่องตรงนั้นเจาะอยู่ ไหนวะ ไหนอะน้อง ไอแดนพี่ชุบได้ปะ
พบศัตรูแล้ว skill cooldown อยู่
เอ้ยไม่ดาว อยู่บนบ้านพี่
ในบ้านในบ้าน
หน่อย
ข้างนอกข้างนอก ไหนวะน่ะ น็อกยัง หลังไอวอลเนี่ยน็อกยัง ใครวะเนี่ย เอ้ย โอ้ยเมาส์ก็หลอน
หมดพี่หมดหมดหมด
ชั้นสองอะ
มีอยู่พี่ไม่อยู่ข้างบนพี่อ่ะ
ใช่ไหมตรงชั้นสองปะชั้นสองหรือชั้นไหน
ก็อยู่ข้างล่างกับผมพี่เออ
อ้าวแล้วพี่คนเดียวดิ
ไอ้เขียวพี่ไอ้เขียวข้างล่าง
ว้า วว้าวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน็อก คนหล่ออะ แอ damage ตัวเอง